นางเอกช่อง3ฟุ้งรักแฟนหนุ่มไฮโซพันล้าน เผยมีคุยเรื่องอนาคตแล้ว เผลอแป๊บเดียวคบหาดูใจกันมา 3 ปีสำหรับคู่ของนางเอกสาวคนสวยอย่างแพทริเซีย และหวานใจไฮโซหนุ่มอย่างโน้ตวิเศษ ซึ่งล่าสุดแพทริเซียได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าเผลอแป๊บเดียวจะ 2-3 ปีแล้ว ดีกว่าที่คิด ทุกวันนี้เรายังเรียนรู้กันอยู่ หนูมองว่าทุกๆความสัมพันธ์ การมีอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทางเป็นเรื่องปกติ แต่มันอยู่ที่ว่าคนสองคน ว่าเราพร้อมเดินหน้าไปด้วยกันไหม พร้อมสู้ไปด้วยกันหรือเปล่า ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นแฟนปกติ ถามว่าหวานไหม เอาจริงๆไม่หวานนะ หนูไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคู่ที่มุ้งมิ้ง เขาไม่ได้เป็นคนขี้อ้อน แต่หนูเห็นการกระทำของเขามาตลอด ว่าเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย รวมถึงความเอ็นดูในตัวหนูมากๆ แถมชอบเซอร์ไพรส์อีกด้วย ส่วนเรื่องพูดคุยเรื่องการสร้างครอบครัว ถ้าด้วยวัยของเขาก็มี แต่ด้วยความที่อายุของหนูเพิ่งจะ 25 เขาก็ไม่ได้คิดจะมากดดันอะไรหนูขนาดนั้น ที่ผ่านมาเขาก็มีเกริ่นๆ เขาอยากมีครอบครัวนะ แต่เขาไม่อยากมาเร่งหนู ถามว่าหนูมั่นใจในตัวเขาไหม อย่างที่บอกเลยความเสมอต้นเสมอปลายของเขาทำให้หนูรู้สึกสบายใจในทุกเรื่อง เป็นการอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสบายใจ คาดว่าไม่เกิน 5 ปี ถ้าหนูอายุ 30 หนูคงอยากมีครอบครัวแล้ว